สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูสาลี่ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะครูสาจะมาสอนเรื่องของอวัยวะภายในร่างกายค่ะ อวัยวะภายในร่างกายนั้นมีอะไรบ้างครูสานะคะ เชื่อว่าลูกๆหลายคนของครูสาเนี่ยยังไม่ทราบแน่ๆว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูสาจะพาไปดูค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เรามาดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนคลิปวิดีโอนี้นะคะครูสาก็เอามาจาก YouTube อีกแล้วค่ะ อันนี้คือช่วงของครูสาพาไปดูนะคะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันจำนะคะว่าเจ้าในเพลงเนี้ยเขาพูดถึงอวัยวะอะไรบ้างที่อยู่ในร่างกายนะคะ เดี๋ยวครูสาจะถามนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย
เรามารู้จัก อวัยวะภายในร่างกาย มีมากมายที่มีความสำคัญ สมองใช้จดจำเรื่องราวทั่วไป เรามีหัวใจ ไว้ควบคุมเลือดสีแดง ปอดทั้งสองข้างช่วยให้เราหายใจ กินอาหารเข้าไป กระเพาะอาหารช่วยย่อยทันที เรามารู้จัก อวัยวะภายในร่างกาย มีมากมายที่มีความสำคัญ สมองใช้จดจำเรื่องราวทั่วไป เรามีหัวใจ ไว้ควบคุมเลือดสีแดง ปอดทั้งสองข้างช่วยให้เราหายใจ กินอาหารเข้าไป กระเพาะอาหารช่วยย่อยทันที
อ้าวเพลงก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะว่าในเพลงเขาร้องเกี่ยวกับอวัยวะอะไรบ้าง ครูสาเชื่อว่าลูกๆของครูสาทุกคนจำได้แน่นอนหนึ่งเลยคืออะไรคะในเพลง มีสมองหนึ่งคือสมองสองคือหัวใจ 3คือปอดนะคะ แล้วก็4ก็คืออะไร เวลาเราทานอาหารไปแล้ว อาหารจะไปอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ แต่จริงๆแล้วอวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่4อย่างที่ครูสาพูดมานะคะ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน หนูเห็นรูปไหมคะเนี่ยนี่รูปนี้นะคะ อะไรเนี่ยยึกยึกยือยือเนี่ย อันนี้คือ สมองนะคะ สมองจะอยู่ส่วนบนสุดเลยอยู่ในหัวกะโหลกของเราเนี่ยนี่คือสมอง ต่อมาก็คือหัวใจ หัวใจคนเรานั้นจะอยู่ทางด้านไหนลูก หัวใจจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ อันนี้คืออะไรที่ครูสาบอกแล้วว่าเวลาเรากินอาหารแล้วมันจะไปอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ เห็นอันนี้ไหม อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไรคะลูก อันนี้คือลำไส้ใหญ่นี่ลำไส้ใหญ่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ต่อไป อันที่หน้าตาคล้ายเมล็ดถั่วเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันสองข้างนะคะ เมล็ดเหมือนเมล็ดถั่วแดง สังเกตดีๆนะ เดี๋ยวมันจะมีรูปใหญ่ให้ดู อันนี้เราดูคร่าวๆไปก่อนนะลูก มันเป็นเหมือนเมล็ดถั่วแดงนะคะ มีอยู่สองข้าง ส่วนนี้นะคะ เราเรียกว่าอะไรลูก เราเรียกว่า ไตค่ะต่อไปมันเป็นอะไร เป็นท่อๆ เป็นลำไส้ขดรวมๆกัน เส้นเล็กกว่าลำไส้ใหญ่เราเรียกว่า ลำไส้เล็กนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เห็นอันนี้ไหมลูก อันนี้เรียกว่าตับค่ะ ส่วนสองข้างนี้เรียกว่าอะไรนะ ครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จัก อันนี้เราเรียกว่าปอดนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ต่อไป อวัยวะภายในคืออะไร ก่อนที่เราจะเรียน เราต้องรู้จักความหมายของอวัยวะภายในก่อน อวัยวะภายในนะคะ ก็หมายถึงอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แล้วก็จับต้องไม่ได้ด้วย เช่นอะไรบ้าง เช่นหัวสมอง หัวใจ ตับ ไต ปอด ลำไส้ แล้วก็กระเพาะอาหาร มีใครไหมคะ ครูสาขาวันนี้หนูว่างจังเลยค่ะ หนูไม่มีอะไรทำค่ะ การบ้านที่คุณครูสาให้หนูก็ทำเสร็จหมดแล้ว คลิปวิดีโอที่ครูสาสอนหนูก็ดูครบหมดแล้วค่ะ ดังนั้นหนูไม่มีอะไรทำเลยค่ะ หนูอยากเปิดหัวสมองตัวเองเล่นและจับสมองออกมาเล่น มีไหมคะ เราไม่สามารถเอาอวัยวะภายในนั้นออกมาหยิบเล่นได้นะคะลูก ถ้าเกิดเราผ่าสมองเองเป็นไง ตายไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูอวัยวะแรกกัน อันแรกเลยคือเจ้าสมอง เจ้าสมองเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่มีลักษณะที่เป็นก้อนๆนะคะ เขาจะบรรจุอยู่ตรงไหน อยู่ภายในกะโหลกศีรษะของเรา ซึ่งครูสาบอกแล้วว่าอวัยวะภายในนั้นเราไม่สามารถมองเห็นได้แล้วก็ไม่สามารถทำไมลูกจับต้องมันได้นะคะ เจ้าสมองมันอาศัยอยู่ในหัวกะโหลกของเรา เพราะเจ้าหัวกะโหลกของเราเนี่ยมันทำไมลูก มันแข็ง มันคอยห่อหุ้มแล้วก็ดูแลเจ้าสมองไว้ เจ้าสมองเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นไงเนี่ย เห็นอันนี้ไหมลูก อ๋อ มันมีลักษณะเป็นเหมือนลูกคลื่น หรือบางคนบอกว่ารอยหยักในสมอง บางคนผู้ปกครองอีกคุณแม่ของครูสาก็จะบอกว่า ถ้าเกิดเรามีรอยหยักในสมองที่มันเยอะๆๆมากๆ เราจะเป็นเด็กที่ทำไมฉลาด ซึ่งครูสาก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอวัยวะต่อไป อวัยวะต่อไปอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือหัวใจนะลูก หัวใจของคนเราเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับทำไม เหมือนกับดอกบัวตูมนะคะ เขาจะตั้งอยู่บริเวณทำไมทรวงอกทางด้านซ้ายนะคะ เราจำไว้เลยว่าเจ้าหัวใจของเราจะอยู่ทางด้านซ้าย ไม่เชื่อนะคะ นักเรียนลองเอามือไปทาบไว้แล้วก็อย่าส่งเสียงดังนะ เป็นไงลูก รู้สึกไหม รู้สึกว่าหัวใจเรามันตุ๊บตุ๊บตุ๊บที่มือเราป่ะ ถ้าเกิดทุกคนรู้สึกแสดงว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ถ้าเกิดทุกคนไม่รู้สึกแล้วนะ แสดงว่าเฮ้ย เรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดหัวใจไม่เต้น เจ้าหัวใจเนี่ยจะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดนะคะ ไปส่วนต่างๆของร่างกายของเราเลย วิธีการดูแลหัวใจของเรานะคะ เราก็แค่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เจ้าหัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สูบฉีดเลือดได้ดีนั่นเอง ต่อไปนะคะ เห็นเจ้าสองข้างนี่ไหม ที่ครูสาบอกว่ามันมีสองข้าง อะไรบ้างที่มีสองข้าง มีปอดกับมีไต นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ เจ้าไตมันจะมีลักษณะเป็นอะไร รูปเมล็ดถั่วแดงนะคะ ส่วนนี้คือเจ้าปอดนะคะ เจ้าปอดเนี่ยเป็นอวัยวะที่คล้ายฟองน้ำ นักเรียนเคยเห็นแบบผู้ปกครองซื้อปอดหมูมาทำลาบไหมลูก ถ้าเกิดนักเรียนเคยเห็นหรืออยากรู้บอกผู้ปกครองคะ บอกคุณแม่ คุณแม่ซื้อปอดมาทำลาบให้หนูกินหน่อย หนูจะได้สัมผัสปอดนะคะ เจ้าปอดเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็น คล้ายฟองน้ำ มันสามารถทำไมยืดหยุ่นได้เวลาเราบีบ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าสัมผัสมันเป็นยังไง ลองไปจับฟองน้ำดูมันจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างนั้นเลย เจ้าปอดของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันกี่ข้างนะ มีอยู่ด้วยกันสองข้างจะอยู่ทางช่วงอกของเราทั้งสองข้างนะคะ วิธีการดูแลเจ้าปอดของเรานั้น เราต้องทำไมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็กินผักผลไม้เป็นประจำ เจ้าปอดของเรานั้นมันจะได้ทำไมแข็งแรง เพราะเจ้าปอดของเรามีหน้าที่ในการทำไม ฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีนั่นเองค่ะต่อไปคือเจ้าตออะบอตับ เจ้าตับนั้นเป็นอวัยวะที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยในร่างกายของเราเนี่ยเจ้าตับเป็นอวัยวะที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยมีลักษณะเป็นกีบ2กีบหนูสังเกตรูปนะลูกเห็นป่ะมันไม่ใช่กีบเดียวเห็นป่ะอันนี้มันเป็น1กีบแล้วก็มีอีก1กีบนะคะเจ้ากีบทั้ง2กีบของเจ้าตับเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะเจ้าตับนี้จะอยู่บริเวณไหน อยู่บริเวณส่วนท้องทางด้านอะไร ทางด้านขวานะคะเจ้าตับเนี่ยเขาจะทำหน้าที่หลายอย่างเลยเช่นการสร้างถุงน้ำดีการช่วยย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารประเภทไขมันนะคะเจ้าตับเนี่ยมันมีแหล่งที่เอาไว้สะสมอะไรธาตุเหล็กนะคะบางคนไปบริจาคเลือดแล้วก็ทำไมเลือดจางคุณหมอต้องทำไมคะให้ยาเสริมธาตุเหล็กมานะคะเพื่อทำไม เจ้าตับเนี่ยมันทำไมแล้วมันรู้สึกว่าเจ้าตับไม่ค่อยดีแล้วทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะคะสะสมอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยสะสมธาตุเหล็กของเราไม่ได้แล้วเราต้องกินยาช่วยแล้วถ้าเกิดเราอยากให้เจ้าตับของเราทำไมแข็งแรงเราต้องหนึ่งเลยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ทำไมลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นักเรียนรู้จักเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหมเช่นพวกอะไรเหล้ากับบุหรี่นะคะถ้าเกิดผู้ปกครองหรือคุณพ่อของนักเรียนนะคะยังดื่มเหล้ายังดื่ม อะไรดื่มเบียร์อยู่นั่นเองก็ทำไมไปขอคุณพ่อบอกคุณพ่อทำไมคะเลิกดื่มเลยนะคะเพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้เป็นโรคตับแข็งนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูอวัยวะต่อไปลูก ถึงอวัยวะนี้แล้วอวัยวะนี้คืออะไรที่ครูสาบอกว่ามันมีสองข้างแล้วก็มีลักษณะเหมือนถั่วแดงอวัยวะนี้นะคะเราเรียกว่าไตค่ะไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำไมที่ครูสาพูดไปแล้วมันคล้ายกับถั่วแดงนะคะมันก็จะมีอยู่ด้วยกันสองข้างเลยเจ้าไตเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการทำไม กรองของเสียออกจากเลือดแล้วก็ขับของเสียออกมาในรูปแบบของปัสสาวะดังนั้นปัสสาวะที่เราออกมานั้นเป็นอะไร เป็นของเสียนั่นเองวิธีการดูแลเจ้าไตของเรานะคะเราแค่ง่ายๆเลยรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนากินอาหารให้ครบ5หมู่แค่นี้เราก็ช่วยให้เจ้าไตของเราทำไมและ เจ้าไตของเราแข็งแรงและอีกอย่างหนึ่งเลยเวลาอยู่โรงเรียนหรือเวลาอยู่ที่ไหนนะคะเราปวดปัสสาวะเราห้ามอั้นปัสสาวะนะคะการอั้นปัสสาวะเนี่ยเป็นเหมือนกับการทำลายเจ้าอะไรของเราด้วยเจ้าไตของเราด้วย แล้วนักเรียนเคยเห็นไหมคะผู้ปกครองหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะที่แบบท่านป่วยอยู่ท่านต้องทำไมลูก ทานยาเยอะๆอันนี้การทานยาเยอะๆก็ไม่ดีต่อไตของเราเหมือนกันนะคะเป็นไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานยานะคะแต่ถ้าเกิดเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วต้องจำเป็นต้องทานยาก็ต้องทานเนาะ ต่อไปนะคะเป็นอะไรนะเป็นถุงๆแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่ากระเพาะอาหารนะคะเจ้ากระเพาะอาหารเนี่ยมีลักษณะเป็นถุงเพราะว่ามันต้องเอาไว้ทำไมนะเอาไว้ทำไมพอเวลาเรากินอาหารเข้ามาอาหารจะไปอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะเมื่ออาหารไปถึงกระเพาะอาหารแล้วเจ้ากระเพาะอาหารเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ย่อยอาหารย่อยเสร็จแล้วเขาเก็บไว้ที่ตัวเองไหมเขาไม่ได้เก็บ อาหารไว้ที่กระเพาะตัวเองนะคะเมื่อเขาย่อยอาหารเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งอาหารเนี่ยไปถึงเจ้าลำไส้เล็ก เวลาย่อยอาหารเสร็จเอาส่งให้เจ้าลำไส้ใหญ่เฮ้ยไม่ใช่เจ้าลำไส้เล็กนั่นเองนะคะจำไว้ให้ดีว่า เวลาเจ้ากระเพาะอาหารนะคะย่อยอาหารเสร็จจะส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กครูสาอาจจะออกสอบข้อนี้ก็ได้นะสำหรับวิธีการดูแลเจ้ากระเพาะอาหารของเราเนี่ยเราดูแลได้ง่ายๆนะคะแค่เรากินอาหารตรงต่อเวลาเหมือนครูสาเนี่ยตอนช่วงที่ครูสาเรียนอยู่ครูสากินอาหารไม่ตรงต่อเวลานะคะทำให้กระเพาะของครูสาเป็นแผลแค่ครูสาทานน้ำเปล่าเข้าไปครูสาก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดแล้วครั้งนั้นเป็นอะไรที่ทรมานมากๆถ้าเกิดนักเรียนเป็นนะคะครูสาว่านักเรียนต้องทรมานจนร้องไห้แน่ๆเลยค่ะดังนั้นนะคะอย่าทำให้เจ้ากระเพาะอาหารของเราโกรธนะคะเราก็กินอาหารให้เป็นเวลานะคะกินให้ครบ3มื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะแล้วเราก็ควรงดอาหารที่มีรสชาติที่เผ็ดจัดหรือเปรี้ยวจัดนะคะมันไม่ดีต่อกระเพาะอาหารของเรานะคะ ต่อไปเจ้าลำไส้ ที่ครูสาบอกว่าเจ้ากระเพาะอาหารนะคะเขาจะย่อยอาหารแล้วจะส่งตรงไปที่ลำไส้อะไรนะลำไส้ใหญ่หรือลำไส้เล็ก เขาจะย่อยอาหารแล้วไปที่ลำไส้เล็กนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเจ้าลำไส้เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะคะเจ้าลำไส้เนี่ยมีลักษณะเป็นท่อยาวเลยค่ะมันจะอยู่บริเวณท้องของเราจริงๆอะลำไส้ของเราไม่ได้สั้นนิดเดียวนะลูกทำไมเจ้าลำไส้ของเรามันขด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 ตัวอยู่ภายในร่างกายของเราจริงๆแล้วมันยาวมากซึ่งครูสาก็ไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่แต่มันไม่ได้ยาวแค่1เมตร2เมตรมันยาวมากกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าลำไส้เล็กมีหน้าที่อะไรเจ้าลำไส้เล็กนะคะมีหน้าที่ในการย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารค่ะส่วนเจ้าลำไส้ใหญ่นะคะเขาจะมีหน้าที่ดูดซึมอาหารแล้วก็ทำไม นำกากอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วเนี่ยทำไมจะขับถ่ายออกมาในรูปแบบของ อุจจาระ ดังนั้นเจ้าอุจจาระเราจะมุ่งตรงออกมาจากอะไร ออกมาจากลำไส้ใหญ่นะคะอ่ะต่อไปอ่ะวันนี้นะคะครูสาก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะครูสาเชื่อว่าสิ่งที่ครูสาสอนไปในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนของครูสานะคะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะเราไม่ได้เรียนในห้องเรียนแต่ครูสาก็จะทำคลิปนะคะการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะให้นักเรียนนะคะช่วยกันติดตามแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะครูสาไม่รู้ว่าเด็กๆอยู่ทางบ้านแล้วจะสนใจเรียนหรือเปล่านะคะแต่ครูสาอยากให้ทุกคนสนใจในการเรียนนะคะอ่ะสำหรับคาบนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะคาบหน้านะคะครูสามีอะไรจะมาสอนก็อย่าลืมกดติดตามครูสาไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ